สวัสดีครับ ผมพัด Gadget Vader ครับ Apple ก็ได้ปล่อย iOS สิบหก beta สาม สำหรับนักพัฒนาออกมาให้ดาวน์โหลดกันแล้วนะครับ ถือเป็นเวอร์ชันที่ใกล้เคียงกับ Public Beta มากที่สุดแล้วครับ ก็คาดว่าตัว Public Beta เนี่ยน่าจะปล่อยมาในอีกไม่กี่วันนี้นะครับ เผลอๆวันที่ผมลงคลิปอะตัว Public Beta อาจจะออกมาแล้วก็ได้นะครับ ก็ก่อนจะไปดูว่าตัว Beta สาม มีอะไรใหม่บ้าง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ไปดูอันแรกเลยครับ ไปที่ Setting นะครับ ไปที่ General Software Update นะครับ ตัว Software Update เนี่ยปกติมันจะมีให้เราเปิด Automatic Update นะครับ อ่า นะครับ ก่อนหน้านี้จะมีให้เปิดตัวนี้ให้เราดาวน์โหลด iOS แล้วก็อัปเดตอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะมีฟีเจอร์ใหม่เพิ่มขึ้นมาก็คือ Install Security Response and System File ครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือแทนที่บางคนอาจจะปิดตัวนี้ก็ได้ ก็คือบางคนไม่สะดวกที่จะอัปเดต iOS อันใหม่ครับ ไม่แน่ใจว่า iOS ใหม่จะดีหรือเปล่า จะกินแบตไหมอะไรเงี้ยครับ ปิดตัวนี้ได้ แต่เปิดเฉพาะตัวนี้คือให้อัปเดตเฉพาะไฟล์ที่เกี่ยวกับ Security Response เกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆ เกี่ยวกับ System File ต่างๆ ที่จำเป็นเท่านั้นครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกให้เราอัปเดตได้ครับ ต่อไปครับไปดูที่ตัวหน้า Lock Screen นะครับ ให้เราลองกด Customize นะครับ ไปที่ตัวฟอนต์สำหรับนาฬิกานะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็น beta หนึ่งกับ beta สองนะครับ ตัวฟอนต์นาฬิกาเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมด หก ฟอนต์นะครับ ตอนนี้มี แปด ฟอนต์แล้วนะครับ แล้วก็มีฟอนต์ที่เป็นฟอนต์บางด้วย เหมือน iOS สิบห้า นะครับ ที่เป็น minimal minimal ฟอนต์บางก็มีมาให้เราเลือกด้วยเหมือนกันนะครับ ก็มีตัวเลือกมากขึ้นครับผม แล้วถ้าเกิดเราลองกดกด done ดูนะครับ มันก็จะขึ้นแอนิเมชันตัวนี้ขึ้นมา หน้าจอตัวนี้ขึ้นมานะครับ Set as wallpaper pair ก็คือเหมือน beta สองนั่นแหละนะครับ แต่ตรงตรงรูปที่เป็น preview เนี่ยจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ แทนที่จะเป็นไอคอนจริงๆเนี่ย มันจะเป็นไอคอนแบบเป็นเงาเฉยๆ เป็นเงาขาวๆขึ้นมานะครับ ก็ก็สามารถ set set ได้ครับ จะ customize คู่เลยหรือ customize หน้าจอ home screen นะครับ home screen ก็จะหน้าหน้าตา interface เปลี่ยนไปเหมือนกันนะครับ มีสีอะไรเพิ่มเติมได้เหมือน beta สอง แต่ตรงที่เป็นไอคอนเนี่ย ก็จะเป็นเพียงเงาคร่าวๆนะครับ ไม่ได้เป็นไอคอนจริงๆครับ ฟีเจอร์ต่อไปครับ อันตอนที่เราล็อกหน้าจออยู่นะครับเนี่ยถ้าเรากดเนี่ย ถ้าผมยังไม่ได้unlock หน้าจอนะครับ ยังไม่ได้เอาหน้าไปสแกนเนี่ย ยังล็อกอยู่เนี่ย ข้อมูลตรงนี้ก็จะไม่โชว์นะครับ อันนี้อย่างผมเนี่ยเป็นข้อมูลใน calendar นะครับ เพราะอีเวนต์ต่อไปผมจะทำอะไรเนี่ย จะไม่โชว์ข้อมูลอะไรขึ้นมาเลยครับ ยกเว้นถ้าผม unlock หน้าจอนะครับ เมื่อสแกนใบหน้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ข้อมูลมันถึงจะโชว์ ตัวนี้ก็คือช่วยเราเนี่ยปิดบังข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ ไม่ให้ใครมาเปิดดูได้นะครับ สมมติผมวางข้อมูลวางไว้บนโต๊ะเนี่ย ใครมาปลุกหน้าจอแล้วก็เห็นหมดเลยว่าผมจะทำอีเวนต์อะไรต่อไปนะครับ จะมองไม่เห็นครับ เป็นความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนั่นเองครับ แล้วก็ข้อมูลในการสมมติถ้าเป็น widget ที่โชว์แบตเตอรี่นะครับ อย่างตัวนี้มันก็จะโชว์ Apple Watch ของผมนะครับ ว่ามีเปอร์เซ็นต์แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สมมุตินะครับถ้าเกิดผมลองชาร์จ Apple Watch เนี่ยนะครับ มันก็จะโชว์ข้อมูลได้ว่า Apple Watch ผมเนี่ยกำลังชาร์จอยู่ ซึ่งก่อนหน้านี้จะจะไม่ได้โชว์นะครับ อันนี้ก็จะมีข้อมูลโชว์มากขึ้นครับ ฟีเจอร์ต่อไปครับ ให้เราไปที่ตัว wallpaper นะครับ ก็ตรงเนี้ยตัว interface มันก็จะเปลี่ยนหน้าตาเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับ มันจะมีแอนิเมชันโชว์ขึ้นมาด้วยว่าเราเนี่ยสามารถเเปลี่ยน wallpaper ยังไงกดค้างตรงหน้า lock screen แล้วเปลี่ยนเปลี่ยน lock screen ได้อะไรเงี้ยนะครับ มีแอนิเมชันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราลองกด add new wallpaper เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะมี wallpaper ลายนี้คุ้นๆขึ้นมานะครับ มันคือ wallpaper อะไรครับ ลายนี้มันคือ wallpaper อันแรกสุดของ iPhone รุ่นแรกสุดเลยนะครับ ไอตัวปลาการ์ตูนแหวกว่ายอยู่ในสาหร่ายอะไรเนี่ยนะครับ มันคือ wallpaper แรกสุดของ iPhone เลยนะครับ ในว่าตัวนี้เป็นการฉลองครบรอบ สิบห้า ปีของ iPhone หรือเปล่านะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง เนี่ย iPhone ครบรอบ สิบห้า ปีนะครับ ผมเข้าใจว่าเลยออก wallpaper ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ใครคิดถึง wallpaper ตัวนี้ก็เซตได้เลยครับ สวยงามครับผม ฟีเจอร์ต่อไปครับ Share iCloud Photo ครับ ให้เราไปที่ Setting ไปที่ Photo มันจะมี option ให้เราเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือตัว Share Library เข้าไป Set up นะครับเนี่ย iCloud Share Photo Library ก็คือแชร์รูปวิดีโอของเราเนี่ย ไปให้คนสนิทสนิทของเรานะครับ แต่ว่ามันจะกินพื้นที่ใน iCloud อันนี้ต้องต้องระวังไว้นิดนึงนะครับ อาจจะต้องซื้อ iCloud เยอะๆ นิดนึงถึงจะใช้ฟีเจอร์นี้ได้นะครับ ผมลอง start setup ดูครับ แล้วก็ add คนที่เราจะแชร์ ในที่นี้ผมเลือกเป็นภรรยาผมครับ อ่า ผมเลือกแล้วนะครับ add มาครับ continue นะครับ มันบอกว่า ก็คือมันจะแชร์อะไรบ้างครับ แชร์ all my photo and video เลย คือแชร์ทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งรูปทั้งวิดีโอไปให้ภรรยาเลย อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ หรืออันที่สอง choose by people or date ให้เราเลือกเฉพาะคนหรือเลือกเฉพาะวันนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นเอ่อ option เพิ่มหนึ่งหรือว่าเป็น choose manually ก็คือเลือก manual เลยเลือกเป็นรูปเป็นรูปไปนะครับ อันนี้ก็ลองไปเซตกันได้นะครับ ก่อนจะแชร์รูปนี่ก็คำนึงนิดนึงว่าคนที่ที่เราจะแชร์เนี่ยสนิทจริง ๆ นะครับ หรือจะแชร์อะไรแค่ไหนก็คิดคิดก่อนนะครับ วันนี้ผม cancel ก่อน อันตรายมาก <laughs> ฟีเจอร์นี้ ฟีเจอร์ต่อไปครับ Lockdown Mode นะครับ เราไปที่ Setting ไปที่ Privacy and Security นะครับ scroll ลงมาล่างๆหน่อย ล่างสุดเลยจะมี Lockdown Mode ตัวนี้มันคืออะไรนะครับ มันคือโหมดป้องกันสูงสุดนะครับสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยกำลังเสี่ยงกำลังโดน cyberattack นะครับ โดนโจมตีทางไซเบอร์นั่นเอง โดนแฮ็กข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับ ให้เราเปิดโหมดนี้นะครับ มันก็จะป้องกันสูงสุดครับ ผมลอง turn on Lockdown mode ดูซิเป็นไงนะครับเขาบอกว่า message เนี่ย Most message attached are block ก็คืออะไรที่ attach มาใน attach มาใน message เราจะถูกบล็อกนะครับ FaceTime คนที่ไม่เคยรู้จักเราใครก็ไม่รู้จะโทรหาเราก็จะโทรไม่ได้นะครับ Web Browsing ก็จะถูกบล็อกเหมือนกันสำหรับการท่องเว็บบางเว็บเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือบางเว็บนะครับถูกบล็อกนะครับ พูดง่ายๆคือจะโดนบล็อก อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตหรือเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะสามารถเข้ามาแฮ็กข้อมูลเราได้เขาก็จะบล็อกตรงนี้สำหรับใครที่คิดว่าตัวเองเสี่ยง เปิด Lockdown mode ได้ครับ ฟีเจอร์ถัดไปครับไปที่ App Health นะครับไปที่ Browse แล้วก็ไปที่ Heart ก็คือหัวใจนั่นเองนะครับ มันก็จะมีฟีเจอร์ใหม่ก็คือ AFib History AFib มันคืออะไรนะครับ AFib มันย่อมาจาก Atrial Fibrillation นะครับแปลเป็นไทยก็คือภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว ทำไมต้องห้องบนและทำไมต้องสั่นพลิ้วนะครับพลิ้วขนาดไหนอันนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่มันคือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะ ชนิดที่พบได้บ่อยที่สุดนะครับโดยพบได้ถึงร้อยละหนึ่งถึงสอง ในประชาชนทั่วไปนะครับ แล้วก็โอกาสที่จะพบเนี่ยพบเจอมากขึ้นในผู้สูงอายุนะครับไอ้นอกจากอาการนี้จะพบกับผู้สูงอายุแล้วเนี่ยมันยังสัมพันธ์กับโรคหัวใจบางชนิดด้วยเช่น โรคเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบหรือว่าโรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติ นะครับเป็นต้นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตัวเนี้ย ตัวไอ้ App Health เนี่ยมันตรวจจับเจอเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย สามารถไปพบแพทย์ได้ก่อน สงสัยจะเป็นโรคหัวใจอะไรหรือเปล่าไปตรวจได้ก่อนก็ทำให้เรารักษาได้ทันท่วงทีครับ อันนี้ก็คือตัวฟีเจอร์หลักๆที่ผมนำมาเสนอสำหรับ beta สาม นะครับซึ่งคาดว่าตัว Public Beta เนี่ยที่จะปล่อยให้คนทั่วไปดาวน์โหลดเนี่ย ก็คิดว่าจะมาในไม่ช้าเนี่ยแหละครับภายในเดือนกรกฎาคมนี้นั่นเองครับ สำหรับตัวเต็มก็จะมาช่วงเดือนกันยาตุลาช่วงที่ iPhone เปิดตัวนะครับ แล้วก็รุ่นที่รองรับ ก็ตามนี้เลยครับที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบายครับ